สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดู บ้าน ในหัวข้อที่สร้างบ้านแบบประหยัดนะครับ ตอนนี้เป็น EP 5 แล้วนะครับ บ้านนี้ทั้งหมด 60 ตารางเมตรนะครับ ส่วนตัวบ้าน และที่ต่อมาข้างหน้านะครับ รวมกันเป็น 60 ตารางเมตร ตอนนี้มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ส่วนของหลังคากับไม้ เชิงชายหรือที่เรียกว่าแป้นลมนะครับ หมดทั้งหมด 7,000 กว่าบาทนะครับ ค่าวัสดุ ส่วนค่าแรงก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ เขตนี้เขาจ้างวันละ 450 นะครับ จ้างเป็นรายวันนะครับ แบบ ช่วยๆกันนะครับ ส่วนด้านบนนั้นเป็น กันสาดนะครับกันสาดของบ้านหลังนี้เขาใช้ไม้ฝาเชอร่านะครับ ที่ออกเป็นสี คล้ายๆลายสัก ไม้สัก ครับ ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับส่วนของกันสาดด้านหน้าหรือด้านข้าง ไม้เชื้อราก็ซื้อมาประมาณ 5 มัดนะครับมัดประมาณ 400 บาทมัดหนึ่งมีอยู่ 5 แผ่น ก็แล้วแต่สีแล้วแต่พื้นที่นะครับราคา ครับ ส่วนเชิงชายก็รวมกับสันไทย ก็หมด 7,000 กว่าบาทนะครับเชิงชายก็แผ่นละ200 กว่าบาท เป็นเชอร่าเหมือนกันนะครับ ครับท่านผู้ชม นี่เป็นงบประมาณที่เขาทำกันจริงๆนะครับ ส่วนค่าแรงนี้แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ช่าง ถ้าทำได้เองก็ประหยัดนะครับ มีเงินหลักแสนต้นๆก็ทำบ้านได้อยู่นะครับ ไม่รวมที่ดินนะครับ ครับ พอดีบ้านนี้อยู่หลังใกล้ๆบ้านผมพอดีเลยได้ลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ ตอนเทพื้นด้านหน้ากับปูกระเบื้องก็ติด บานอลูมิเนียมก็ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ทาสี ตกแต่งติดขอบบัวแล้วแต่จะตกแต่งเอานะครับ ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ